รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับผมแน่กลับมาเจอกับผมล่ากุ้งนะฮะกับรายการที่จะมาเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับทุกคนครับนี่คือรายการภูมิคุ้มกัน รายการของเรานะครับจัดขึ้นโดยสำนักงานป้องกันและบำบัดการติดยาเสพติดสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครนะครับกับโครงการ Bangkok Clear นั่นเองไม่เริ่มไม่ลองปลอดภัยไร้ยาเสพติดนะครับวันนี้เราอยู่กันที่กลางลานโล่งเลยนะฮะของโรงเรียนแห่งนี้ขอต้อนรับน้องๆโรงเรียนวัดเบญจมาบพิตรด้วย โอเคมาเข้าสู่เกมการแข่งขันของเราดีกว่านะครับวันนี้จะมีสองทีมด้วยกันนะฮะเป็นทีมสีแดงและทีมสีน้ำเงินนะครับทีมแรกครับประกอบไปด้วยเขาบอกว่าเป็นสาวน้อยพูดจาฉะฉานพกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมพร้อมกับคุณครูซีปึกเลยทีเดียวไปพบกับน้องหงและครูเจ สวัสดีครับ โอ้โหนะฮะ ครูเจสอนวิชาอะไรครับผม
สอนลูกเสือครับ
แล้วเอ่อน้องน้องหงนี่ตอนนี้อยู่ชั้นอะไรฮะ
ป หกแล้วค่ะ
ป หก แล้วสนิทกันขนาดไหนครับคุณครูครับ
ตั้งแต่เราอยู่ป สาม ครับเป็นครูประจำชั้นครับ
ค่ะ
ตั้งแต่คุณครูอยู่ป สาม เลย
แก่มากเลยตอนนี้
แก่
นี่คือน้องครับ
สนิทกันขนาดไหนฮะน้อง
โอ้ยสนิท
น้องหง
ตอนนั้นครูเจเป็นครูประจำชั้นค่ะ สอนได้ดีมากเลยจึงอยากสนิทกับครูเขาอะค่ะ
อ๋อสอนดีมาก สอนดีมากนี่คือสอนจนได้เกรดดีเลยทีเดียว
ค่ะ
เกรดดีอ๋อเกรดเกรดดีหรือว่าเกรดลักษณะดีโอเคสีแดงจำที่เลย น้องหงและครูเจนะครับ มาถึงทีมต่อมาครับทีมสีน้ำเงินนะฮะเขาบอกว่าทีมนี้เนี่ยเป็นสาวสวยทั้งคู่เลยทีเดียวไปเจอกับเขาทั้งคู่เลยน้องไอซ์และครูบิ๋มครับผมมา สวัสดีครับ เป็นไร น้องไอซ์เป็นไร
อายนิดหน่อยค่ะ <laughs> อายนิดหน่อยค่ะ
อะไรนะ อายนิดหน่อยตอนนี้อยู่ชั้นอะไรฮะ
ป ห้า ค่ะ
ป ห้า นะฮะคุณครูอยู่ชั้นไหนครับผม
อยู่ป สี่ค่ะ
คุณครูอยู่ป สี่ มาถึงสอนป สี่
ประจำชั้นป สี่ค่ะสอนปสี่ปห้าค่ะ
อ๋อประจำชั้นปสี่นะครับ ครับผมน้องไอซ์มีความสามารถพิเศษได้ข่าวว่าร้องเพลงได้เหรอ
ได้
งั้นโชว์สักเอ่อตัวอย่างสักนิดหน่อยแล้วกันนะสักยี่สิบเพลงแล้วกัน เยอะเยอะไปสักเพลงหนึ่งพอเชิญเลยฮะจัดเลยฮะ เพราะจริงๆเลยนะครับผม อ๋อยังยังคลาสสิกมากมุกนี้
เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมาสู่รัง
โอ้ร้องดีมากเลยสีน้ำเงิน โอ้โหนะครับผม กติกาของเราในวันนี้ครับรายการของเรานะจะมีคลิปจำลองเหตุการณ์ครับเราเรียกว่าภูมิคุ้มกันแล้วกันนะฮะมีกันให้ดูทั้งหมดสามภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็ดูเสร็จปุ๊บพระกุ้งจะถามคำถามนะฮะมีตัวเลือกสามข้อข้อหนึ่งนะฮะตอบถูกได้หนึ่งคะแนนภูมิคุ้มกันที่สองตอบถูกได้สองคะแนนนะครับและภูมิคุ้มกันสุดท้ายตอบถูกได้สามคะแนนนะฮะเอาละครับภูมิคุ้มกันที่หนึ่งนะครับเรื่องแรกวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับไอซ์อ่าเป็นเรื่องกับไอซ์เลยนะครับผมจะไอซ์อะไรยังไงต้องไปดูครับกับชื่อเรื่องว่ายิ่งแรงยิ่งคึกไปดูครับ
ชนแก้วดิวะ ขอบใจมากเลยเว้ยที่อยู่เป็นเพื่อนกูในวันเกิดเนี่ย
ก็มึงเพื่อนกูนี่ว่า กูอยู่กับมึงทั้งคืนแน่ๆไม่ต้องห่วงเว้ย
ชวนดิเพื่อนแน่นะทั้งคืนนะ
เฮ้ยเบนซ์ นี่มึงยังไม่เลิกเสพไอซ์อีกเหรอวะ
โน้ตนานๆทีเพื่อนซีเรียสไปได้
ไม่ที่เรียกได้ไงวะ ก็มึงสัญญากับกูว่ามึงจะเลิก
มันเกิดกูทั้งทีเพื่อนยอมยอมกูสักวันเถอะ
เออ กูไม่ยุ่งเรื่องของมึงก็ได้วะ
เอา มึงไปไหนเนี่ย
ไปฉี่มึงตามกูไปไหม
ไม่ไปอ่ะ อยู่นี้มีมีความสุขฝ่า
เฮ้ยเบนซ์ไปแล้ววะเบนซ์ เบนซ์ไปแล้ววะ เฮ้ยเบนซ์ เบนซ์ไปแล้ววะ เบนซ์ไปแล้ววะ เบนซ์
คำถามครับถามว่าการเสพไอซ์ในปริมาณสูงครับส่งผลกระทบต่อร่างกายอย่างไรครับ ตัวเลือกที่หนึ่งนะฮะแสบจมูกและเลือดกำเดาไหล ออกมานะครับผมสองแขนและขาอ่อนแรงนะครับผมสามหัวใจเต้นผิดจังหวะและมีอาการชักนะครับผมถามสีแดงก่อนเลยนะครับน้องหงแล้วก็ครูเจนะฮะข้อนี้ทีมสีแดงตอบว่า
ข้อสามค่ะ
ข้อสามหัวใจเต้นผิดจังหวะและมีอาการชักทำไมตอบข้อนี้ครับ
เพราะว่าถ้าเสพในปริมาณที่มากอาจจะทำให้เกิดเอ่อระบบหัวใจล้มเหลวได้ค่ะ
โอ้โห อันนี้คือรู้มันยังไงฮะ
หนังสือพี่ค่ะ
น้องหงเคยอ่านหนังสือแล้วเจอข้อนี้เลย
ไม่ถือว่าเชิงค่ะแบบหัวใจล้มเหลวอะไร
หัวใจล้มเหลว อ๋อแล้วคุณครูครูเจว่าไงฮะ
เช่นกันครับคล้ายๆกันเพราะว่าดูจากลักษณะและดูจากคลิปเนี่ย ผู้ที่มีอาการที่เสพยาไอเข้าไปเนี่ย มีอาการชักและดูรู้สึกว่า มีน้ำลายฟูมปากแล้วก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
ครับ
น่าจะเป็นข้อสามมากกว่า
ก็เลยเลือกข้อนี้เลย
และอย่างหนึ่งเมื่อกี้เห็นว่าก่อนที่จะตายค่ะจับหัวใจน่าจะเกี่ยวหัวใจ
ครับผม
อ๋อมีจับหัวใจพอดีนะฮะอ่ะทีมสีแดงตอบข้อสามนะครับ ทีมสีน้ำเงินครับมาต้องมาดูครับว่าจะตามหรือจะฉีกนะครับ เขาตอบข้อสามมาเราตอบข้อ
สามเหมือนกันค่ะ
สามค่ะ
ข้อสามเหมือนกันนะฮะน้องไอ้ครูบิ่มเหมือนกันเลยทำไมตอบข้อนี้ครับ
เวลาหนูดูในคลิปพวกทีวีค่ะ คนที่เขาแบบสูบกินยาอะไรแบบนี้ไปเขาก็จะเสียสติปีนแบบพวกเสาไฟเยอะอะค่ะ
เออ แล้วครูว่าไงฮะข้อนี้
ชื่อตอนเนี่ยมันชื่อตอนว่ายิ่งแรงยิ่งคึกใช่ไหมคะที่คุณพระกุ้งพูดเมื่อกี้นี้แสดงว่ากินเข้าไปมันอาจจะแบบคึกมากแล้วทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะอะไรอย่างงี้ตื่นเต้นคึกคึก
ยิ่งแรงยิ่งคึก ครับ อ๋อนะฮะ อันนี้ตีความจากชื่อเรื่อง
อ่าแล้วตอนจบจบเหมือนกับว่าเขาชักลงไปอะไรเงี้ยน่าน่าจะเป็นอันนี้ค่ะน่าจะเป็นข้อสาม
ครับ อ๋อนะฮะเอาละครับทั้งสองทีมตอบมาเหมือนกันเลยครับนั่นคือข้อสามนะหัวใจเต้นผิดจังหวะและมีอาการชักครับและคำตอบในข้อนี้คือข้อ ข้อ ข้อสามครับผมถูกต้อง
คำตอบที่ถูกต้องคือหัวใจเต้นผิดจังหวะและมีอาการชักค่ะ ไอซ์หรือเมทแอมเฟตามีน ออกฤทธิ์กระตุ้นประสาททั้งระบบประสาทส่วนกลางและระบบประสาทส่วนปลาย ในระยะสั้นส่งผลให้มีภาวะตื่นตัว มีพละกำลังมากกว่าปกติ ฉุนเฉียวง่าย ส่วนในระยะยาวจะมีอาการทางจิตประสาท ร่างกายทรุดโทรม หากเสพในปริมาณมากจะทำให้มีหัวใจเต้นผิดจังหวะ ชัก หมดสติ และอาจถึงแก่ชีวิตได้ค่ะ
เคยเห็นเพื่อนเสพยาไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี คุณครูเคยเห็นไหมฮะมีไหมฮะ
หมายถึงเพื่อนเหรอคะ
อ่ามีเพื่อนไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเหมือนกัน
ไม่มี
สมมุติสมมุติถ้าเจอเพื่อนเสพยาเราทำไง สมมุติ
เราก็จะเตือนเขาค่ะ
เตือนเขาเตือนยังไงครับ
เตือนว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพให้เขาเลิก
ไม่ดีต่อสุขภาพเลิกเถอะ
ใช่
บอกอย่างนี้เลย
ใช่
โอ้นะฮะดีมากๆเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนชวนแบบเอ้ยเอาหน่อยนี่ลองหน่อยดิ
ตัดเพื่อนค่ะ
ตัดเพื่อนเลยเลิกคบ สุดยอดนะครับผมอ่าโอเคขอบคุณมากเลย ตอนนี้ครับในข้อแรกภูมิการที่หนึ่งครับคะแนนเสมอกันอยู่หนึ่งต่อหนึ่งคะแนน เอาละในช่วงหน้าครับภูมิคุ้มกันที่สองนะฮะเรื่องราวจะเข้มข้นขนาดไหนคลิปจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรโอ้น่าติดตามเหลือเกินครับในภูมิคุ้มกันสักครู่เดียว กลับเข้ามารายการภูมิคุ้มกันครับทางช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับผมมาถึงภูมิคุ้มกันที่สองนะฮะในข้อแรกตอนนี้เสมอกันอยู่หนึ่งต่อหนึ่งคะแนนนะครับในข้อนี้ครับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสาระเหยครับชื่อเรื่องว่าไม่รู้ตัวไปดูครับ
เดี๋ยวพี่สมรเลือกสีเลยนะคะว่าอยากได้สีไหนอะค่ะ
อืม
จ้ะ ไหนคะดูหน่อยสิคะ โอ้ยงามค่ะ
อืม
สวยมากๆเลย
จ้าคนทาให้ก็เก่งเห็นไหม
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
อืมไม่ผิดหวังเลยนะเนี่ย
ค่ะ ขอบคุณนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
จ้า จ้า
สวัสดีค่ะพี่สุ
อ้าวสวัสดีจ้าน้องนุ่น
พี่สุค่ะทำเล็บให้นุ่นหน่อยสิคะพอดีว่าอันนี้มันเอาแล้วอะแล้วนุ่นก็เบื่อแล้วด้วย
ได้จ้ะเดี๋ยวพี่จัดให้
พี่สุไม่เก็บเงินไปเที่ยวบ้างเหรอคะ
พี่ก็ว่าจะไปอยู่นะแต่ว่าติดลูกค้าค่ะ
อืม พี่สุเป็นไรปะคะ
อืมไม่ได้เป็นไรจ้ะแบบมันมันมึนนิดหน่อยอะ เออสงสัยลูกค้าเยอะด้วยอะวันเนี้ย
อ๋อค่ะ พี่สุไหวไหมอะถ้าไม่ไหวเดี๋ยวให้คนอื่นทำไปก่อนก็ได้นะคะ พี่สุคะ พี่สุ พี่สุคะ พี่สุเป็นไรอะคะพี่สุ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย
คำถามของเราในข้อนี้ครับถามว่าการสูบดมสารระเหยมีความเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดโรคอะไรครับ ข้อหนึ่งครับ มะเร็งเม็ดเลือดขาวฮะ ข้อสองมะเร็งผิวหนัง และข้อสุดท้ายข้อสามมะเร็งปอด เมื่อกี้ถามสีแดงก่อนนะครับคะแนนเสมอกันนะคราวนี้ขอถามสีน้ำเงินก่อนบ้างครับน้องไอซ์ครูบิ๋มตอบว่า
ข้อสาม
มะเร็งปอด
ข้อสาม มะเร็งปอด ทำไมถึงตอบข้อนี้
มันเวลาทาเล็บมันอาจจะระเหยเข้าไปอะค่ะ แล้วเข้าไปในปอดก็ได้
เข้าปอด คุณครูว่าไงฮะ
มันเป็นสารระเหยค่ะ
ครับ
พอทาเข้าไปแล้วมันก็จะมีกลิ่นสูดดมเข้าไปเข้าโพรงจมูกเข้าปอดอะไรเงี้ยน่าจะแบบไปสะสมอยู่ในปอดอะไรเงี้ยทำให้เกิดเป็นมะเร็งปอดขึ้นมาได้
ครับ คุณครูทาเล็บบ่อยไหมฮะ
ไม่บ่อยค่ะ
ไม่บ่อยแล้วเพื่อนเพื่อนคุณครูด้วยกันทามีทากันเยอะไหมฮะ
ไม่เยอะค่ะแต่ก็มี
ไม่เยอะแต่ก็มี
ค่ะ
ซึ่งเวลาทาเล็บมันมีกลิ่นเข้าจมูกไหมฮะ
มีค่ะ
มีใช่ไหมเวลาล้างก็มีป่ะ
มีค่ะตัวล้างก็มีกลิ่นอ่า
กลิ่นมันจะแบบแรงๆหน่อยมันกลิ่นแอลกอฮอล์ใช่ไหมฮะนี่ไงนะครับบางทีเรา ใกล้ตัวจริงๆเราไม่ทันคาดคิดนะฮะ โอเคทางนู้นเขาตอบข้อสามนะครับมะเร็งปอดนะฮะสีแดงจะตามหรือจะฉีกตอบว่า
ข้อสามค่ะ
ข้อสามครับ
ข้อสามเหมือนกัน มะเร็งปอดตามเขาหรือเปล่า
ไม่ตามค่ะคิดตั้ง
คิดก่อนแล้วคิดนานแล้ว
คิดก่อนแล้ว
ทำไมตอบข้อสามฮะ
เพราะว่าการสูดเอ่อ
สารเหย
เอ่อสารระเหยนี้เข้าไปในจมูก เพราะมันจะฟอกที่ปอดค่ะ อาจจะเป็นที่มะเร็งปอดได้
อ๋อคิดว่ามันเข้าไปที่ปอดนะฮะเลยเป็นปอดเลย อ่ะโอเค และข้อเฉลยครับการสูดดมสารระเหยมีความเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดโรคอะไรคำตอบคือข้อ ข้อ ข้อหนึ่งครับผม
คำตอบคือมะเร็งเม็ดเลือดขาว การสูดดมสารระเหยติดต่อกันเป็นเวลานานจะทำให้จังหวะการเต้นหัวใจผิดปกติ กดการทำงานของไขกระดูกทำให้เม็ดเลือดแดงต่ำ เกล็ดเลือดต่ำ เลือดออกง่าย อ่อนเพลีย และบางรายอาจเกิดมะเร็งเม็ดเลือดขาวได้ครับ
แหมนะฮะแต่ว่าคุณหมอใช้คำว่าบางรายนะครับบางรายแสดงว่าโอกาสเกิดก็มีแต่ว่าก็ไม่ได้สูงมากนะเพราะเราทาอย่างนี้แล้วก็ถ้าเราป้องกันหน่อยก็อาจจะไม่เป็นเลยก็ได้นะครับผมตอนนี้ ผิดทั้งคู่ครับผม เลยทำให้หนึ่งคะแนนเท่ากันอยู่ คิดว่าสารระเหยในชีวิตประจำวันเนี่ยนอกจากน้ำยาทาเล็บแล้วคิดว่ามีอย่างอื่นไหมฮะ
กาวยางกาวยางครับ
กาวยาง
ทินเนอร์
ทินเนอร์อ่า
ทาสีครับสีที่ทาตามบ้าน
สีทาบ้าน
สีที่ทาตามบ้านเนี่ยบางทีเราบ้านใหม่เข้าไปอยู่เนี่ยโอ้โหกลิ่นสีหึ่มเลยนะครูเนอะ
ครับ ครับ
ต้องแบบต้องป้องกันเปิดหน้าตรงหน้าต่างให้มันระบายไปก่อนเนอะ
อ่า ครับ
กลิ่นไว้บอร์ด
ไว้บอร์ดด้วยอ๋อปากกาปากกาไว้บอร์ดนี่อันตรายมากนะฮะ
อ่า
มีวิธีป้องกันไหมฮะปากกาไว้บงไว้บอร์ดคิดว่าไง
เปลี่ยนจากไว้บอร์ดเป็นชอล์ก
เปลี่ยนจากไว้บอร์ดเป็นชอล์กโอ้โห นะฮะเออไม่เป็นมะเร็งปอดแต่หิดจะกินมือเอานะครับผมนะฮะครับผมผิดทั้งคู่ครับคะแนนยังคงเสมอกันอยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งคะแนน เดี๋ยวภูมิคุ้มกันหน้าครับจะเป็นคลิปอะไรนั้นรับประกันว่าดุเดือดเร้าใจเผ็ดมันอย่างแน่นอนเดี๋ยวกลับมาภูมิคุ้มกันสักครู่เดียว กลับมารายการภูมิคุ้มกันครับผมข้อนี้ครับข้อสุดท้ายนะฮะตอบถูกนี่คว้าชัยชนะไปเลย เป็นเรื่องราวที่เป็นสารเสพติดที่ใกล้ตัวที่สุดน่าจะว่าได้เรื่องของ เสพติดที่ใกล้ตัวที่สุดคืออะไรฮะ เรื่องของบุหรี่ครับ บุหรี่นี่มันแบบว่าเป็นสารเสพติดที่ตายผ่อนส่งอย่างแท้จริงเลยนะฮะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หอพัก อ่า เกิดอะไรขึ้นที่หอพักไปดูครับภูมิคุ้มกันที่สามไป
โอ้ย อีกแล้วเหรอเนี่ย อีกละ สูบตรงไหนก็ไม่ได้ สูบตรงไหนก็ไม่ได้
นี่พ่อหนุ่ม หนุ่มมายืนสูบบุหรี่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ ที่ตรงนี้เขาสูบบุหรี่ไม่ได้นะ
ทำไมจะสูบไม่ได้ล่ะครับลุงก็แถวนี้มันไม่มีป้ายห้ามสูบผมก็สูบได้สิครับลุง ลุงนี่มั่วหรือเปล่าครับ
ลุงไม่มั่ว ที่สาธารณะมันสูบบุหรี่ไม่ได้อยู่แล้ว หอพักของลุง ลุงมีสิทธิ์ที่ไม่ให้คนอื่นสูบเพราะมันทำลายสุขภาพทุกคน คนที่มีจิตสำนึกอ่ะ เขาต้องรู้ว่าตรงไหนสูบได้สูบไม่ได้นู่นหนุ่มเชิญเลยด้านนอกนู่น
แต่หอพักของลุงอ่ะ ไม่มีพื้นที่ที่ให้สูบบุหรี่ หรือพื้นที่ไหนที่สูบบุหรี่ไม่ได้ มันผิดกฎหมายนะครับลุง
ก็ที่นี่มันเป็นหอพักของลุงอ่ะ ลุงมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้สูบบุหรี่ เพราะมันทำลายสุขภาพคนอื่นด้วยรวมทั้งสุขภาพตัวคุณ นู่นด้านนอกนู่นเลยถ้าคุณอยากสูบเดินไปสูบข้างนอกนู่นเลย ลุงขอร้องนะ ถือว่าเห็นแก่สุขภาพคนอื่นนู่นด้านนอกเชิญเลยครับด้านนอก
และคำถามในข้อนี้ครับภูมิการที่สามก็ถามว่าเจ้าของสถานที่ที่ไม่จัดสถานที่เป็นเขตปลอดบุหรี่หรือเขตสูบบุหรี่มีโทษอย่างไรนะครับ ข้อหนึ่งฮะปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือข้อสองครับปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหรือข้อสามครับปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทเอาละครับข้อนี้เป็นข้อชี้ชะตานะฮะคะแนนเสมอกันอยู่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ สีแดงก่อนเลยดีกว่าครับคิดว่า สถานที่ที่ไม่จัดเขตสูบบุหรี่ครับมีโทษอย่างไรปรับเท่าไหร่ตอบว่า
หนึ่งไม่ปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทครับ
ตอบข้อหนึ่งค่ะ
เอา ตอบข้อหนึ่งนะครับ
ข้อหนึ่งข้อหนึ่ง
แหมนะฮะน้องหงมีอาการคิดนึกไม่ออกคุณเจสวนให้เลย
คิดเยอะคิดเยอะ
ทำไมตอบข้อหนึ่งฮะ
สองหมื่นเยอะไป
สองหมื่นเยอะไป
ลดได้ลดให้อีกนะ
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วหมื่นห้าล่ะ
ไม่เคยเห็น
หมื่นห้าไม่เคยเห็น ก็เลยตอบหมื่นหนึ่งงี้คุณครูว่าไงฮะ
ครับก็เช่นเดียวกันครับน่าจะเป็นเลขที่กลมๆกลมๆเพราะว่าอย่างหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยมันไม่มากมันก็ไม่น้อยเกินไป
อ๋อนะฮะคุณเจบอกว่า หนึ่งหมื่น บาทไม่มากไม่น้อยเกินไป สีน้ำเงินครับ ตอบว่า
ข้อสองก็ได้
ข้อสอง เอาละครับ ทำไมตอบข้อสอง
มันเป็นทางสายกลางไงคะ
ทางสายกลางเอาแล้ว ตอบไม่เหมือนกันครับเป็นครั้งแรกฮะ และคำเฉลยในข้อนี้ครับเจ้าของสถานที่ที่ไม่จัดเขตสูบบุหรี่มีโทษอย่างไรคำตอบคือข้อ ข้อสามครับผม
คำตอบที่ถูกต้องคือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทครับ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองสุขภาพของผู้ไม่สูบบุหรี่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้กำหนดบทลงโทษดังนี้นะครับ ข้อ หนึ่ง ผู้ฝ่าฝืนสูบบุหรี่ในเขตปลอดบุหรี่ มีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท ข้อ สอง เจ้าของสถานที่ไม่ติดเครื่องหมายเขตปลอดบุหรี่หรือเขตสูบบุหรี่ มีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท ข้อ สาม เจ้าของสถานที่ไม่จัดสถานที่เป็นเขตปลอดบุหรี่หรือเขตสูบบุหรี่ มีโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทครับ หากพบการกระทำผิดตามพระราชบัญญัตินี้สามารถร้องเรียนได้ที่ศูนย์ร้องเรียนบุหรี่และสุรา หมายเลข ศูนย์สอง ห้าเก้าศูนย์ สามสามสี่สอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
อ่ะสรุปคะแนนนะครับเมื่อสักครู่นี้ตอบกันมาข้อหนึ่งข้อสองผิดทั้งคู่เสมอหนึ่งหนึ่งเป็นแชมป์ร่วมกัน เชิญทั้งคู่มาตรงกลางเลยครับ อ่านิดนึงครับเราตามสไตล์รายการของเรานะเราให้ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยบอกถึงวิธีเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเองและก็คนใกล้ตัวครับอ่ะเริ่มที่ครูเจก่อนแล้วกันครับ
ครับก็ขอให้ทุกคนครับดูแลสุขภาพตัวเองรู้จักที่จะหลีกเลี่ยงแล้วก็ป้องกันสารเสพติดต่างๆที่จะเข้ามาอยู่ที่อยู่รอบๆตัวเราเองนะครับขอให้ทุกคนมีจิตใจเข้มแข็งด้วย
ครับผมนะฮะโอ้นะจิตใจเข้มแข็งสำคัญมากๆเลยนะครับ อ่ะครูบิ่มครับเชิญครับ
ก็ อย่างเขาฝากไปแล้ว อันนี้ฝากกับเด็กๆด้วย เพราะว่าเป็นโรงเรียนประถมด้วย ตอนนี้ยังสอนง่ายก็อยากจะบอกกับเด็กๆว่าโตไปเนี่ยอย่าลองเลยยาเสพติดเนี่ยมันไม่ดี
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยรู้ตั้งแต่เล็กว่าอันตรายมันเป็นยังไง โตไปจะได้ไม่ลอง เลือกคบเพื่อนดีๆ จะได้อนาคตดีๆค่ะ
ครับ ครับโอ้โหนะฮะ แม่คุณบิ่มพูดดีนะครับคือ อ่ะพูดกันตรงๆคือไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากนั่นเองเด็กๆตอนนี้นะฮะยังแบบเพิ่งเริ่มเติบโตอย่างนี้นะฮะรู้เรื่องยาเสพติดไว้แบบนี้ดีมากๆเลยพอรู้เป็นของไม่ดีปุ๊บเราก็ไม่อยากลองนะครับอ่ะขอบคุณผู้แข่งขันทั้งสองทีมด้วยขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ใช่
แน่นอนครับติดตามความเคลื่อนไหวของรายการเรานะครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บี เค เค Clear นะครับข้างในมีกิจกรรมต่างๆมากมายครับแล้วนี้น้องๆน่ารักเหลือเกินครับขอบคุณครับน้องๆจากโรงเรียนวัดเบญจมาบพิตรด้วย เจอกันใหม่ครับทุกวันเสาร์นะทางช่อง GMM ยี่สิบห้า แห่งนี้ครับ ห้าทุ่มสิบห้า ถึง ห้าทุ่มสี่สิบห้า นะจ๊ะวันนี้พลากุ้งแล้วน้องทั้งหมดลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ภูมิคุ้มกันสวัสดีครับ
คือต้องกราบขอบพระคุณทางท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและทางผู้บริหารกรุงเทพมหานครทุกท่านนะครับที่ได้มีโครงการมีกิจกรรมและก็งบประมาณในเรื่องของการจัดกิจกรรมต่อต้านยาเสพติด ที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนวัดเบญจมบพิตรหรือโรงเรียนอื่นๆในสังกัดกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ ให้ความมั่นใจกับทางกรุงเทพมหานครให้ความมั่นใจกับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมรายการอยู่ว่าเด็กนักเรียนของกรุงเทพมหานครนั้นเป็นโรงเรียนที่ปลอดยาเสพติดอย่างแท้จริงครับ